ชัดเจนเลยนะครับว่า ผู้ว่าการเนี่ย นะครับมีอำนาจบริหารกิจการของกกท.มีอำนาจบังคับบัญชาพนักงานลูกจ้างทุกคนรวมทั้งผู้จัดการกองทุนด้วย และผู้จัดการกองทุนก็มีฐานะเทียบเท่าผู้อำนวยการกองคลังเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้น หากใครก็ตามนะครับพนักงาน กกท.ตั้งแต่รองผู้ว่า ทำนู่นทำนี่ที่ผิดผู้ว่า มีสิทธิ์ที่จะปลดออกได้ด้วย แต่ถ้าระดับผู้อำนวยการขึ้นไปผู้ว่าต้องขอความเห็นชอบจากบอร์ด นี่กฎหมายเขียนไว้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้จัดการกองทุนจะไปทำงานจะไปต่างประเทศอะไรต้องลาผู้ว่าถ้าไม่ลานะ ท่านผู้ว่าปลด ถ้าท่านอยากจะเขียนคำสั่งปลดแล้วอยากจะ ให้ผมช่วยเขียนร่างคำสั่งปลด ผมยินดี นะครับ จะเอาถ้อยคำสวยงามมีเหตุผลไงผมยินดีในฐานะนักกฎหมายและถ้ามีการฟ้องร้องศาลปกครองผมยินดีเป็นทนายความว่าให้ ความให้ท่านผู้ว่า นะครับ และบังเอิญท่านผู้ว่าจบจุฬาผมก็จบจุฬา นะครับ ยินดีว่าความให้โดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ เมื่อกฎหมายเขียนชัดเจนเช่นนี้นะครับ ตอบคำถามได้หรือยังว่าใครคือผู้มีอำนาจสูงสุดระหว่างผู้ว่ากับผู้จัดการกองทุน ผู้จัดการกองทุนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ว่า ขอยืนยัน นะครับไม่ใช่ผู้มีอำนาจจะมาสั่งนู่นสั่งนี่เขียนกฎนั่นกฎนี่ ซึ่งไม่มีอำนาจถ้าท่านเขียนกฎโดยไม่มีอำนาจ ใครบังคับไม่ได้ และ ท่านสั่งการจ่ายเงินไปโดยไม่มีอำนาจในที่สุด ท่านจะต้องคืนเพราะมันเป็นเงินหลวง ผมขอเรียนว่า คนที่ทำงานราชการคนที่ทำงานในหน่วยงานของรัฐ เมื่อเกษียณไปแล้วก็อยากจะมีความสุขไปเลี้ยงหลาน อย่าให้ต้องมาเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างศาลกับบ้านเลย ทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎหมายนั่นคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ มีข้อบังคับ หรือระเบียบอะไรบ้างที่ขัดแย้งกับกฎหมายนี้ นะครับผมอยากจะเรียนว่า ระเบียบการเงินที่เขียนไว้เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2559 ข้อ 12 ที่ไปเขียนว่า ให้ผู้จัดการกองทุน มีหน้าที่บริหารจัดการกองทุนให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุน ขัดกับพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย ชนิดที่เรียกว่า ต้องตกเป็นโมฆะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คำสั่งอะไรต่างๆที่ออกมานะใช้ไม่ได้ ท่าน เสยอดท่านบอกว่าจะมีเรื่องไปสู่ปปช.ก็ลองเอาเรื่องนี้ไป หารือดูนะครับ เมื่อกฎหมายแม่บทกำหนดให้เป็นอำนาจผู้ว่า แล้วไปเขียนระเบียบนี้ให้ผู้จัดการกองทุน มีอำนาจบริหาร นะครับ แล้วก็ถือ เอาระเบียบเนี้ยมางัดข้อกับผู้ว่า ผมถือว่าท่านทำผิดแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามผมไม่โทษ เพราะคนท่านไม่ใช่ ทั้งผู้ว่าทั้งผู้จัดการกองทุนไม่ได้เขียนระเบียบนี้แน่นอน แต่จะใครจะเขียนผมไม่รู้ ครับ แต่ว่าเมื่อรู้แล้วว่ามันผิด ก็ขอให้หยุด นะครับเมื่อมันผิดกฎหมายก็ขอให้หยุดนะครับ ให้ผู้ว่าท่านบริหาร จากนี้ไปนะครับ